รู้จักกันพมิตร
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม
สำเริงกับศิษย์เอกหลวงพ่อได้อยู่บ้าน
แล้ว เ
สิ
ธรรมดาได้อสำเริง
ลยนี่
เออหลวงพ่อตอนมาอยู่ภาคเอื้องก็อยู่นำกัน
ไม่สำเริงก็ได้
สุดยอดสุดยอด
ได้ไปเฮ็ดวัดเฮ็ดหยังนำกันอยู่
ไม่สำเริงแล้วก็ว่าธรรม้ดา
โอ อ่อนซ่อนอ่อน
ผมก็รุ่น
ได้ก็ได้
ซ่อนนี่
ผมก็รุ่น ต้นๆอยู่
ท่านผู้ชม นี่ครับแปลงของคุณกัน
กรรณกร
สกลนครคุณกร
อรณกร
รณกร
อรณกร
รณกรอัญญบาล
รณกร โอ้รณกรอัญญาบาล
ครับผม
แต่ใส่เจ้าของอยู่ใส่นี่มามาเว่าให้ฟังหน่อยเป็นหยังมันคือคักแต่ใส่ว่ามีแต่คนดูถูกว่า Khok Nong Na อย่าหาทำจะว่ายังไงบ้านี่ โคกหนองนาต้องรีบทำ
ครับเขาเจ้าบ่เข้าใจครับ
นั่นเห็นบ่ล่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งของแท้ครับ ไอ้พวกหูขี่หูดากเนี่ยมันบอกว่า Khok Nong Na อย่าหาทำเพิ่นว่า มาเบิ่งของคุณ รณกรเนาะ เนี่ยอีสานบ้านเฮาถึงมันสิแห้งจังซี่กับท่านผู้ชมบ่เป็นหยังนี่คือข้องใส่ไก่ครับแต่เบิ่งตีละ สามสี่ ปีแม่นบ่พ่อ
ว่ามันสี่ปี
โอ้ยสี่ปีงามงามแห้ง
นักเรียนหกเดือนนี่ครับไป
เบิ่งตีนี่เห็นนี่เห็นบ่พ่อ โอ้เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง โอ้ยงามงาม
ก็น้อยเดี๋ยวย่านด้านไม้มันปูเนี่ยครับครับ
สุดยอดสุดยอด รณกรอยู่บ้านใดนี่ไอ้
อ่าผมอยู่บ้านนาคูนตำบลบ้านใต้ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครผม
บ้านนาคูน
ครับ
ตำบลบ้านใต้
ครับผม
อยากให้พวกที่มันดูถูกน่ะมาเบิ่งอะนะจักปีนี่สี่ปีวะติ
ครับผม
ท่านผู้ชมเอ้ยเนี่ยของแท้ของแท้
ทั้งนี้ผม
ของแท้ พวกพวกที่สอบสอบดิสเครดิตอืมแบบเว้า เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนมันไม่ได้ผลมันโอ้ยอ่อนซ่อนพ่อแม่พี่น้องสี่ปี พุ่นเห็นบ่ครับคนรักแม่ธรณีของเพิ่น โอ้ยมาเบิ่งแล้วอ่อนซ่อนครับนี่พ่อ พวกพวกบ่เฮ็ดเบิ่งแต่ไรมีแต่ความแห้งแล้งเนาะ
ครับ
<laughs> อืมโอ้เบิ่งตีอุโมงค์ต้นไม้เพิ่นเนี่ย โอ้สี่ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อน
เป็นรูปธรรมเลยพ่อ
ว้าย <coughs> บักม่วงพุงดาโอ้ยนี่พะยุงเพิ่นนี่เห็นบ่เนี่ย very very good เลยท่านผู้ชมครับอืม
เทียน
พูดแล้วครบเซต
อย่างหน้า
อืม ครับพูน ผู้เพิ่นบ่เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ละมีแต่กฐินมีแต่บักพระไอ้นั่นเอาต้นไอ้หยังนั่นน่ะต้นยูคา <laughs> โอ้ยบ่อยากเว้าอย่าไปเว้าเขาเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไอ้ขิงคาตะไคร้ขายมือละ สองสามร้อย ก็สบาย โอ้ย
อันอันนี้บักกล้วยมันมันจะหลายปีแล้วผม
โอ้ยครับครับเบิ่ง
ชุ่มน้ำ
ดี โอ้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่ตะเคียนทองเพิ่นพุ่นอย่างหน้าเห็นบ่นี่ โอ้งามงามงามครับ พี่ล่ะครับผม ครับบ่อึดอยู่อึดกินบ่อึดขายครับ บ่สมบูรณ์ปานใดก็บ่เป็นหยังต่อไปนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงดูพะยุงเพิ่นเนี่ย บักม่วงเอ่ยพะยุงเอ่ยขิงคาตะไคร้พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ เนี่ยขนาดเพิ่นยังบ่ปลูกแบบหลุมพอเพียงคือข่อยว่าได้เนี่ยยังโอ้โหเบิ่ง สุดยอดซ้ำนี่เบิ่งหน้าเพิ่นโอ้ยเบิ่งนี่ หน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่น มีหน้ามีน้ำ โอ้ Khok Nong Na อีหลีเลยนี่ จักไรก็อ้ายนี่
เจ็ดไร่ผม
เจ็ดไรโอ้ ตรงที่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอย่างหน่อยอนาคตครับนี่ต้นหยังก็นี่เฮ้ยนี่บักม่วงปลา
ม่วงปลาครับผมม่วงปลา
โอ้สุดยอดเลยนะ ไม้แดงเพิ่นเบิ่งตีล่ะ โอ้ครับทางนี้เพิ่นบ่ปลูกไม้หลายเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้เฮ็ดนา บ่ให้มันงำนาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งไม้บักม่วงเพิ่นไม้ กฐินเทพาเพิ่น
ไปว่าปลูกไม้ยังไงได้ใส่ก็ได้ใส่แล้วครับงาไม้เอามาเผาถ่านครับผม
<coughs> นั่นเห็นบ่ ปาด
นี่ครับ
ลินี่ต้นลิกิ่งย่างหน้าตัวนี่โอ
พวกยางห้น้าพวกตะเคียนพวกอะไรครับ
พูนตะเคียนอ้ายเอ้ยพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเว้าว่าเพิ่นสิมีกินมีอยู่มีใส่มีเงินมีทองส่ำใด ไอ้พวกที่ว่า Khok Nong Na อย่าหาเฮ็ดเนี่ยมาเฝ้ามาเบิ่ง มาเบิ่งให้มันเห็นตำตาเออแม่นบ่ ฮะ นั่นอุ้ยความสุขหาซื้อบ่ได้เพิ่นว่าพอ โอ้ยขน้อยบ่อยากเว้า
ใส่ใจจากเครื่องลงมานะผม
พูนครับ
อยู่มาลงหนอง
อืมอืม Khok Nongนาเจ็ดไหลของเพิ่นครับ เป็นตาอ่อนซ่อนเห็นบ่ พ่อแม่พี่น้องนี่ครับคือความอุดมสมบูรณ์ของแท้ พวกบ่เฮ็ด Khok Nong Na พุ่นมีแต่ยูคาลิปตัส โอ้ยอ่อนซ่อนเบิ่งตีพ่อแม่พี่น้องมันลมเย็นส่ำใด Khok Nongนาสี่ปีแหม โอ้ย บ่อสุดท้าย
ผมมีหลุมอยู่
อ๋ออันนี้มีสะดือน้ำอยู่โอ้ยครับเห็นบ่นี่ นี่โอ้อ่อนซ่อน ป่าบ่อึดบ่อยากว่ะนี่แค่ขายปลากันโอ้ยบ่อึดอยู่อึดกินแล้วเนาะ
ครับ
เบิ่ง
หอยกุ้งซิ่วอยู่ในนี่ผมบ่บ่ได้ล้นมาครับ
อืม โอ ย เห็นบ่บ่มีอ้อยมีหยังสู่อย่างสู่แนวมีกินพอว่าจังไดที่สำคัญคือมีหยังเกาะ
ความสุขครับแต่หาซื้อบ่ได้
โอ้ยเฮ็ดโคกนางความสึกหาซื้อบ่ได้
เออครับผม
บอกพวกที่มันมาอย่าฟ้าวหาเฮ็ดว่าจังได
เออหาเฮ็ดบ่
ฮะ พวกที่มันบอกมันบอกว่า
เอา
Khok Nong Na อย่าหาทำอ่ะนะ
อันคันส่วนมากคนสิไปหาแต่เงินครับ
อืม
เออแต่ว่าอันนี้มันมันบ่ไปหากับเงินก็มาหา
เออเห็นว่า Khok Nongนาต้องฟ้าวหาทำ
ครับผมต้องหาหาเฮ็ด
อ่าท่านผู้ชมนี่ของแท้ ของจริงครับไปไปเบิ่งอู้ไปย่างอุโมงค์ต้นไม้ได้บัดนี้เพิ่น เพิ่นเหลือไว้ฟังทางนี้ครับให้แดดมันส่องเข่าเพิ่นเพิ่นว่า โอ้อ่อนซ่อนอืม
เฮ็ดเฮ็ดหน้าเขาก็ต้องมีแดดหน่อยนึง
ครับเบิ่งตีล่ะพ่อแม่พี่น้องครับ อาจารย์สังคมก็บ่ได้เว้าสิโพดสิเหลือดอกพ่อแม่พี่น้อง มีหน่อยก็มีมีงานหนึ่งก็เฮ็ดมีสองงานมีไรก็เฮ็ดไล่ตามมีตามเกิดครับ
ตามฐานะกำลังเขา
เฮ้เฮ็ดตามฐานะกำลังเพิ่นว่า ครับนี่เพิ่นเฮ็ดโอ้ยคล้องใส่ไก่เพิ่นย้อนมาพี่
ที่ที่ที่แนวผมเนี่ยผม
โอ้ยพุ่นอุโมงค์ต้นไม้เพิ่นเนี่ยโอ้ย โอ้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 สุดยอดไปไปได้ไปยังอุโมงค์ต้นไม้เฮาพุ่น นี่คือความอุดมสมบูรณ์ครับ โอ้ยเพิ่นเชื่อมอุโมงค์ต้นไม้แต่นั่นเสียดายสะพานหัก เออ
บ่ได้ผมว่าท่านได้มีเวลา
อืมบ่ทันได้มีเวลาปรับปรุง เบิ่งตีตะเคียนทองเพิ่น ว้าว <laughs> ตอบ
บักม่วงอันนี้บักม่วงแก้วขมิ้นหล่นม่วน
อืม โอ้โห เบิ่งตีบักม่วงแก้วขมิ้นเพิ่นออกดอกเต็มต้นบัดนี้ บ่อึดอยู่อึดกินแล้วพ่อเนาะ
ครับผมครับ
เป็นยังไงเจ้าเฮ็ดหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เฮ็ดแล้ว <laughs> น่านเห็นบ่เจ้าเฮ็ดหรือยัง น่านท่านผู้ชมครับมีแต่ผู้เฮ็ดเด้นี่ เฮ็ดกับมือเพิ่นยังกล้าเว้ากล้าว่าเด้ ปะพวกที่ว่าออกมา ออกมาถ่ายวิดีโอ Khok Nong Na ยามใดเอาแต่ของบ่คือมาให้เบิ่งว่าแต่บ่ได้ผลบ่ได้ผล บัดของได้ผลบัดบ่มาถ่ายเนาะโอ้ย
ลงเชื่อเห็ดละโงกแล้วผม
พูนเห็นบ่นี่
ปีนี้ลง
โอ้ลงเสือเฮ็ดละโงก
หาคำตอบนะครับว่าปลูกป่าแล้วได้อะไร
น่านเห็นบ่
เสื้อเห็ดลงก็ลง
น่านเห็นบ่โอ้ยครับ
เป็นท่ามันเต็ม
เบิ่งตีล่ะนี่มองสิสร้างหอ เดือนหอให้ลูกเพิ่นนี่งามๆนี่ เบิ่งจะลูกสาวลูกสาวสองคน พูดครับโอ้ผู้ใดไม่เป็นลูกเขยคือสิโชคดีครับบาทนี่ เพราะว่าอย่างไรพอเฮ็ด ให้เฮ็ดโคกเฮ็ดน้องเฮ็ดหน้าไว้ให้สมบูรณ์นะแค่ต้นตะเคียนนี่นะพ่ออีกสิบปีบ่ต้องพูดถึงนี่ อุ้ยเห็นบ่ ไม้ไผ่โอ้พ่อกินพ่ออยู่พ่อใส่ฟางแดงเพิ่น เมื่อกี้ก็ได้กินได้ฉันฟางแดงอ้อยแดงโอ้เห็นบ่นี่ ผุนเม็ดพันธุ์นี่ถ้าผู้ใดขยันก็เก็บขายได้ได้นี่เม็ดละบาทผุนได้อายเนี่ย ครับ ในเฟซบุ๊กเขา
ผู้คณะใหญ่ผม
คู่กันหัวคันนาทองคำ
แนวแนวเขตเป็นถนนคนละ
พูนแนวเขตพูนอุโมงค์ต้นไม้เผอิญว่ามันข้ามสะพานไปบ่ได้บางนึงสะพานหัก โอ้บ่ได้สิได้เห็นอุโมงค์ต้นไม้คักเว้ย เออเออมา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  นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยผู้ใดอยากเห็นกับตามาเด้อ มาเบิ่งให้เห็นกับตาอย่าสิไปฟังแต่ผู้อื่นเว้าหลายว่า Khok Nong Na อย่าหาเห็ดเป็นเฉพาะของคนรวยเพิ่นว่าโอ้บ่แม่นดอก คนยากคนจนเขาก็เฮ็ดตามมีตามกระไดแม่นบ่ล่ะ มีเท่าใดก็ลงไปเท่านั้นโดยเฉพาะเฮ็ดเป็นหลุมพ่อเพียงเพิ่นว่า เห็นบ่นี่โอ้กระเคียนทองยางหน้า
แต่งแต่งไปเผาทานแล้วผม
นั่นเห็นบ่เมื่อกี้นี่บ่โอ้แม่นแม่นนี่
ครับเนี่ยเขาแต่งห้อยแต่งแต่แต่งสีใหม่มันก็ขึ้น
นั่นแต่งเปล่าขึ้นอู้
ไปว่าปลูกต้นไม้ที่ย่ามไหนสิได้ใช้มันบ่แม่นนะผม
เออ นั่นเห็นบ่ล่ะ โอ้
อันนี้ความหัวสะพานมาตั้งแต่ก็ได้
กันนั่นน่ะมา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  ท่านผู้ชมนี่ คล้องใส่ไก่เพิ่นนี่ สุดยอดเวลาน้ำฝนน้ำหยังก็ไหลซึมความอุดมสมบูรณ์ผ่านไปนี่โอ้ย เบิ่งตีละครับ
จะมีฝาย
แดมไว้ฝาย นี่เห็นบ่เป็นร่องเป็นเชือกแดมไว้อืมเห็น
สันแข็ง
อู้ครับครับเอา episode นี่ episode นี่เขาเรียกว่า นี่เก้านาทีกว่าละพอเอาสิบนาที เอาสรุปให้ฟังแน่คนมาเบิ่งน้ำกันนี่เป็นยังไง Khok Nong Na
ครับครบ
มีประโยชน์ดีบ่
ของหน้าก็เฮ็ดดีนะครับปลาสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอ่าก็ได้ผลนะครับผมสิ่งที่สิ่งที่ตามมา
อืม
ตามที่ครูบาอาจารย์สอนนะก็มันก็เป็นจริงเชิงประจักษ์ก็คือหยังครับคือว่า อ่าได้หยังครับได้สี่ก็คือ ได้ระบบนิเวศนะครับขึ้นมาเนาะ
อืม
อ่าได้
กินจำได้บ่เออมีกินมีอยู่มีใส่
อากาศคนเฮา อืม มีกินมีกินมีอยู่ใส่เด้อ
มีออกซิเจนสมบูรณ์โอ้เอาเอาเอาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเอาให้อยากเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งนี่
เออ
จากใจต้องมามาหม่องใด
เออมันมันมันสำคัญก็คือต้องเปิดใจนะครับเปิดใจแล้วก็การลงมือทำมันจะเป็นคำตอบนะครับเนาะ
มาหม่องใด เออเปิดใจ อืม อืม
คันบ่ได้ลงมือเฮ็ดนี่ ผมว่า มันก็
อืม
คือว่าไงมันคือมันต้องลงมือเฮ็ดนะครับลงมือทำคือคำตอบนะครับเราจะได้เรียนรู้จะเกิดเรื่อง
อืมอืมอืม อืม
อ่าความใหม่ๆความเข้าใจใหม่ๆอย่างมันจะเกิดเรื่ององค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับอันตรงนี้มันก็จะเป็นการ
อืม อืมแล้ว สรุปแล้วผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ให้มาเฮ็ด
ขยายผล ครับผม
คิดว่าดีบ่เฮ็ด Khok Nong Na
โอ้ดีครับดี
อ้าวดีนี่นี่นี่
ครับผม
ดีบ่เฮ็ด Khok Nong Na
ดีครับมีอยากมีกินครับ
นั่นเจ้าว่าดีบ่ไอ้ล่ะ
ดีค่ะ
เอออ่ะทุกคนว่าดีไหม Khok Nong Na
ดีครับ
อ่าพระดีไหมพระว่าดีไหม
ดีครับ ดีครับ
นั่นท่านผู้ชมครับวันนี้
อันนี้คนข้างๆเขาเจ้าเห็นเขา
สุดยอดครับ พระก็ว่าดี บ่ตัวดอกสุคนเด้อเอาอยากเห็นอยากเบิ่งมาอยู่ไสก็พอมาเบิ่งอยู่ไส
เขาเจ้าก็มา
อยู่อัน
บ้านใดนี่
บ้านนาคูนตำบลบ้านใต้ครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมครับ
อืม สาธุอ้าวทุกคนอนุโมทนาครับ สาธุ นะบอกโทรศัพท์เขาแน่ว่าผู้ใดอยากมาหน้าคูน
ครับ
บอกก่อนอย่าเฝ้ารับ
อ่า ถ้าสนใจอยากเข้ามาร่วมนะครับร่วมเรียนรู้มาเบิงอ่ามามาอยู่เรียนรู้ร่วมกันนะครับก็คือ
มาเบิง มาพิสูจน์
อยู่พิกัดก็คือ บ้านนาคูน อ่าหมู่สามตำบลบ้านใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
เอาเบอร์โทรให้เขาแน่
เบอร์โทรติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม สอง เก้า เก้า แปด ครับผม
หนึ่งแปดสามสองเก้าเก้าแปด
ครับผม
หนึ่งแปดสามสองเก้าเก้าแปดอ้าว
ครับศูนย์ แปด หนึ่งหนึ่งแปดสามสองเก้าเก้าแปด
ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งแปดสามสองเก้าเก้าแปดสาธุเด้ออ้าวหลวงพ่อสิเดินทางเลยได้บาทนี่ไป